สวัสดีครับทุกคนพบกับ Arterydiary แล้วนะครับวันนี้ก็มากับ V แบแบแล้วก็ความเซอร์เซอร์นิดนึงเพราะว่าอาจจะมา Reaction แล้วก็ Recap นะครับ
วงที่ฮิปที่สุด
เท่าที่จะคิดได้ตอนนี้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นกระแสมากๆนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่เป็นเทกุกไลน์ในวงเนี่ย2คนเลยทุกคนใบ้มาขนาดนี้ต้องรู้แล้วก็คือ BABYMONSTER นั่นเองครับ ก็ comeback ครั้งนี้นะครับมาในเพลง Drip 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 นะครับทุกคนก็เราก็เลยแบบใส่เสื้อแบบ hip hop มาดูซิว่าจะเป็นสไตล์ไหนเพราะว่าใน comeback แรกๆอาจจะนึกอยู่ใน comeback แรกๆเนี่ยจะดูมาเป็นแบบ feel แบบเจ้าหญิงนะครับแล้วก็มีความเป็นแบบ ว่าความเป็น princess สูงมากอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้ดูแบบว่า ดูเข้าถึงมากขึ้นแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเหมือนย้อนกลับไปดู Gen 2 Gen 3 ประมาณ Gen ประมาณเนี้ย Gen 2 Gen 3 ที่แบบว่า stage สนุกๆเนาะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่า BABYMONSTER เนี่ยจะ พาทุกคนไปสนุกได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย อู้ เทปสีชมพู อู้อินเตอร์มาก
Yeah. When I dress, I don't think so much.
โอ้ชิ กิต้า
I could be the gold, I don't need too much. I'ma set a goal, I'ma eat that lunch. Baby, so cold, get the ice cream truck.
อ๋อ
찌리찌리끼리끼리 놀아볼까? Kitty kitty, yeah, we gotta run this town.
โหแซ่บมากเลยอะ
Hitting me up, 'cause I got what they like. Baby, got no chance, better hit that dance.
inner อาฮยอนก็ต้องให้นะโอ้
Nah, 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 I'll be there. 고민하지 마. Nah, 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 I'll be there.
เท่มาก
망설이지 마. But you don't know about me. Yeah, you gon' know about me,
อืม
boy. 아름다운 별들이 빛나는 밤이야.
<coughs> ลุคเปลี่ยนเยอะเลยนะอู้
What you say?
โอ้คาริตา
끝없는
โหสวยจังเลย
가지, you know it's on me. Got that
นอนบนแผ่นเสียงไปเลย
what you say?
ยังไง
Are you ready? Set, turn on the lights.
รถเมล์ของเรา ไป อู้
Baby got passion, ambition, 난 보란 듯이. Look at that 온몸으로 느끼는 내 몸짓. Baby got drip,
เออ
drip, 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 drip. Baby got drip.
เขาขนาดนี้กันเลยเหรอ ไป
에이사.
<coughs> ไอ ซ่า
Then I'm a monster, monster, monster. Came to conquer, baby, hot what's up?
ดีมาก
We're the best, the rest, the best, the best.
ขอเพิ่มเสียงหน่อย
판을 180도 바꿔. Rise to the dream, the copy, now knock off it.
อื้อหือ
On my left, this bitch, I'm gon' work off. Most these quick
นึกกาเลยเวอร์
끝까지 밟아. You know we gon' ride.
ยังไงคะอย่างนี้เลย
Nah, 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 I'll be there.
โอ้ยนี่ดีมาก
고민하지 마. Nah, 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 I'll be there. 망설이지 마. But you don't know about me.
อู้
Yeah, you gon' know about me, boy.
난 별들이 빛나는 밤이야.
ดีมากเลยอ่ะดีมากดีมาก
끝없는 같이
เออ
it's on me.
ยังไง อู้
Are you ready?
costume ดีเนาะ costume ดีมาก ไป
Baby got passion, ambition 난 보란 듯이. Look at that 온몸으로
ชอบอ่ะท่าเต้นตามได้อ่ะ
몸짓. Baby got drip.
เออ drip ไป twerk ไป
Baby got drip. Drip, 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 drip. 가끔 쓰러 진대도
โอ้โห โอ้โห
I'ma shine as bright as diamonds.
ราวนี้ดีมากเลยอ่ะ
다시 일어나. Now watch me do it all again.
โอ้ โอ้โห
Baby got drip. Baby got, baby got, baby got drip. You know we got that drip. Baby got drip. Baby got, baby got, baby got
อึ้ง
Got the drip, yeah.
โหดีมากเลยอะทุกคน อ่ะมาตั้งสติก่อนนะทุกคน <laughs> ก็คือจริงๆอ่ะอาร์ตเห็นคือมันหลบ spoil ไม่ได้อยู่แล้วอะคืออาร์ตมา react ตามทุกคนนะนึกออกไหมแต่แบบว่าคือท่อนที่เป็นแบบ high note ที่เป็นแบบเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนเมโลดี้ไปเรื่อยๆอะคืออันนั้นนะก็อึ้งมาอึ้งทุกรอบที่ฟังอะพอฟังแบบ แล้วประเด็นคือพอเราแบบได้ฟังรอบหนึ่งใช่ไหมเราก็จะแบบว่าคาดหวัง ที่จะเหมือนแบบพอถึงท่อนนี้แล้วเราก็จะคาดหวังว่าเออ <chuckles> เราก็จะฟังท่อนเนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่คือมันแบบมันเกินไปคือ YG แกเสิร์ฟเกินอะนึกออกเปล่าเออก็เลยแบบค่อนข้างทำได้ดีมากแล้วก็อาร์ตรู้สึกว่าแบบ YG เขาทำ MV ได้แบบเขาเรียกว่าไงมันครบรสอะมันเพลงก็เหมือนแบบเข้าไปในตัว MV แล้วอะคือทุกคนเวลาที่แบบดู MV แล้วนึกถึงภาพจำของเพลงเนี้ยนึกออกไหมทุกคนมันก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่าไงอะกลายเป็นว่าเพลงมันก็เลยเข้าไปถึงคนดูอะนึกออกเปล่าคือมันแบบดีมากทุกคนแล้วก็เหมือนทุกคนก็แบบรู้อยู่แล้วว่าแรปของลูก้ากับอาสามันแบบมันจึ้งอะทุกคนนึกออกเปล่าคือมันแบบว่าอาพูดไม่ถูกอะคนที่แรปได้ถึงเครื่องอะนึกออกไหมทุกคนก็จะมีแบบลูก้ากับอาสานี่แหละแล้วก็ยังมีเพลงในอัลบั้มอีกที่อาร์ตยังไม่ได้ฟังนะแต่ว่าเห็นแบบเห็นตามตอเห็นตามแบบทุกๆสื่อที่แบบทุกคนแบบออกมาบอกว่าโอ้เพลงในอัลบั้มดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับอาร์ตอะรู้สึกว่าDrip ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นณช่วงนี้ก็เป็นภาพจำของ BABYMONSTER เลยพร้อมทั้งตัวท่าเต้นด้วยเพราะว่า รอบเนี้ยท่าเต้น ท่อนอื่นอะอาจจะมีความแบบ street เยอะหน่อย แล้วก็แบ่ง part กันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตัวท่อน Hook อะคือทุกคนแบบพอมาถึงปุ๊บ ก็ต้องท่านี้แล้วอะก็ต้องแบบก็ต้องเต้นท่าเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันเป็นภาพจำมันเป็นภาพจำมากแล้วก็ เป็น trick ที่ทำให้แฟนเพลงก็อยากจะแบบเต้นตามอะทุกคนเพราะมันเต้นได้ไงเออมันท่าแบบ ท่ามันเข้าใจได้อะไรแล้วก็เปิดมาด้วย Chiquita แล้วก็มีท่อน bridge ตอนท้ายที่เป็นท่อนอะไรนะท่อน Pre-hook อะก็เป็น Chiquita อีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำได้ดีด้วยในเนี้ยนะทุกคนในเนี้ยนะคืออะไรอะ <laughs> เออ แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าสวยทุก MV อะก็คือ Laura รู้สึกว่าแบบสวยอะแต่ว่าช่วงที่แบบ fierce อะก็ทำได้ดีนะคือแบบคิดว่าถ้าแบบอีกสัก2คำอะ2 comeback นะอีกสัก comeback หน้าๆคิดว่าน่าจะแบบดีมากอะแล้วก็อาฮยอน top form มากไม่ต้องพูดถึงเลยแบบ ทั้งเสียงทั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ อาร์ตอะไปแอบดู <laughs> คือไปแอบดูที่เป็นแบบ performance คืออาร์ตไม่ดู MV เลยนะคือมาดูพร้อมทุกคน คือตรงที่เป็น dance perform อะจุดที่ทำให้แบบ อาร์ตเรียกถูกไหม อายอนอาฮยอนอายอนสักอย่างทุกคน คือที่ทำให้ชีแบบ มีเอกลักษณ์มากๆก็คือ dynamic ของการเต้นของนางอะมันไม่ใช่คนอะทุกคนคือมันงงมากคือใน7คนน่ะคือทุกคนแบบเต้นดีหมดนึกออกเปล่า แต่ว่า dynamic ของนางอะมันพิเศษมากมันไม่เหมือนใครเออก็เลยแบบเนี่ยแหละมันคือ BABYMONSTER จริงๆอะแล้วก็คนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือรามิ รู้สึกว่า เสียงอะทำให้เพลงของ BABYMONSTER มัน complete มากเพราะว่าตัวลูกอะไรของชีอะที่เป็นแบบเสียงที่เป็นแบบเอกลักษณ์ ของรามีแล้วก็เอกลักษณ์ของ YG อะมันแบบมันชัดมากว่าเนี่ยแหละ main vocal อะไรเงี้ย เออมันแบบ แล้วก็พาริตาด้วยเสียงของพาริตาทุกท่อนเลยคือแบบ perfect อะเข้าใจเลยว่าเออทำไมถึงเป็น7คนนี้อะไรเงี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวไป recap กันอีกสักหน่อยแต่ว่า เรารู้สึกว่า MV ทุกคนน่าจะแบบเขาเรียกว่าไงอะเหมือนแบบชื่นชมกันไปพอสมควรแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดู Stage Performance ของเด็กๆ <laughs> เรียกว่าเด็กๆของเด็กๆที่ YG ทำให้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวตัวที่เป็น stage ของรายการเดี๋ยวอาจจะแยกทำให้อีกทีนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย โอ้ YG เขาทำถึงอีกแล้ว เนี่ยชุดเอยอะไรเอยเนี่ย
Yeah.
เลิศ
When I dress, I don't think so much.
อู้
I could be the gold, I don't need too much. I'ma set a goal, I'ma eat that lunch.
ชอบ energy ชิกิต้าจังเลย
Baby so cold, get the ice cream truck.
เลิศ
찌리찌리 끼리끼리 놀아볼까? Kitty kitty, yeah, we gotta run this town.
อื ม
Hitting me up, 'cause I got what they like. Baby got no chance, but I hit that dance.
เนี่ย inner ชีอะ
Nah, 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 I'll be there.
คือนี่คือแรงนะแรงนะเนี่ยเออ
Nah, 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 I'll be there. 망설이지 마.
ดีมาก
But you don't know about me. Yeah, you gon' know about me, boy.
อาสาดีนะอาสาเต้นดีมากนะจริงๆแล้วอะ
What you say?
เลิศ
끝없는 가지, you know it's on me. Got that
ดีมาก
What you say? Are you ready?
งงอะเป็นมาที่ตัวโตมาก
Baby got passion, ambition, 난 보란 듯이.
ดีมากอู้
Look at that 온몸으로 느 끼는 내 몸짓.
เออ
Baby got drip, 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 drip. Baby got drip, drip, drip,
เลิศ
drip, drip, drip.
ไป
Ace.
เอซา
That I'm a monster, monster, monster. Came to conquer, baby, holla what's up? We're the best, the rest, confess, we're blessed. 판을 180도 바 꿔
คิดถึงแรปแบบนี้มา แบบนานมากอะไม่ได้ฟังอะ
On my left, this bitch, I'm gon' walk off. Most this 꽉 잡아 hold tight. 끝까지 bye bye, you know we gon' ride.
เลิศ
Nah, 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 I'll be there. 고민하지 마.
อู้
Nah, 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 I'll be there. 망설이지 마. But you don't know about me. Yeah, you gon' know about me, boy. 아름다운 별들이 빛나는 밤이야. What you say?
เหมือนเดย์มาแล้ว30 ปีเยอะไปปะ
끝 없는 가지, you know it's on me. Got that what you say?
โทนเสียงพวกนางมีเยอะเหมือนกันนะที่จะเอามาใช้อะ
Are you ready? Set, turn on the lights.
อู้ ดีมาก
Baby got passion, ambition, 난 보란 듯이. Look at that 온몸으로 느 끼는 내 몸짓.
อือหือรามิ
Baby got drip, drip,
คือแกเอาตายเหมือนกันนะ
drip, drip. Baby got drip,
เออ เออแดนเซอร์เวอร์อืม
가끔 쓰러 진대도
อู้ อันนี้ดีมากเลยอะท่อนเนี้ย
as bright as
ชี้ผมสั้นแล้วนะคะ
say my name. 다시 일어나
โอ้โห
Now watch me do it all again.
อือหือ
Baby got drip.
โอ้โห
You know we got that drip.
เหมือนเอา energy ทุกคำมารวมกัน
Got the drip, yeah.
เลิศมากเลยอะแบบ โอ้ย ดีมาก มีสรุปตอนท้ายไหมอ๋อไม่มีเครดิตโอเค ต้องไปดู ท้ายนี้เอานะครับ ทุกคนก็ ช็อก ช็อกมาก Energy ดีมาก ทุกคนก็ภาวนาขอให้น้องๆได้ออก stage บ่อยๆ แต่คิดว่าเขาก็น่าจะทางทีมก็คงคิดมาแล้วว่าแบบอยากจะ save พลังน้องๆให้สามารถแบบ เขาเรียกว่าไงอะ stable ให้แบบ energy มันคงที่ แล้วก็ทำผลงานออกมาได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย โดยที่มันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องหนักมาก เพราะว่าก็รู้อยู่ว่า เพลงของ BABYMON มันค่อนข้างแบบว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะเหนื่อย <laughs> นึกออกเปล่า ก็คิดว่าเขาก็น่าจะ save น้องๆด้วย แล้วก็ ให้แบบชินกับช่วงที่จะเข้าสู่ stage ต่อไปที่จะไปสู่ระดับ worldwide ต่อไปอะทุกคน คือพอดู stage แล้วก็ชอบ ก็ชอบ ดีอะ costume ก็ดีคือแบบ แล้ว costume ดีทุกคนนะ อันไม่รู้นะ แล้วแต่คนมองอะแต่รู้สึกว่าอย่างเนี้ยมันคือ balance อะ เขาทำได้ค่อนข้างดีอะ balance ได้ค่อนข้างดี คนหนึ่งอาจจะแบบ ไม่ได้เยอะมากแต่ดูดี บางคนอาจจะแบบ มี prop เยอะหน่อย แต่ก็ยังดูดีอยู่ มันคือแบบ มัน balance กันอะไรเงี้ย แล้วก็ ชมคนทำ stage มากเลยอะ stage สวยมาก สวยมาก สวยมากจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนก็ ฝากติดตามผลงานของ BABYMONSTER ด้วยนะครับ <laughs> อาจจะไม่ต้อง <laughs> ฝากเลยก็ได้ เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้จัก อยู่แล้วเนาะแล้วก็ ยังไงก็นั่นแหละครับ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับ ในทุกๆผลงานที่กำลังจะปล่อยออกมานะครับ ทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบReact กับอาร์ตนะครับ แล้วก็มา React ด้วยกัน แบบนี้บ่อยๆ เอ๊ะอาร์ตใช้คำว่าอะไรดีก็อาร์ตก็จะมา React แบบนี้กับทุกคนบ่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาที่อาร์ตมีคอนเทนต์ใหม่ๆ มาพูดคุยกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้อาร์ตไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย